ธรรมดาของคนเราเนี่ยก็ย่อมต้องโกรธต้องเกลียด อาจจะเคยรักเขาแต่พอรู้ว่าเขาทำแบบนี้กับเราเนี่ย ก็ไม่พอใจ แต่ว่า นั่นเพราะเขามีความรักแบบสิเนหะ เป็นความรักที่ มีเงื่อนไข เป็นความรักที่ต้องการการตอบแทน แต่ความรักที่เป็นเมตตาจริงๆเนี่ยนะ ซึ่งมี พระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างเนี่ยเป็นความรักที่ว่า ไม่มีเงื่อนไขนะ ใครจะทำอะไรกับเรา นะเราก็ยังรักเขาเหมือนเดิมปรารถนาดีกับเขาเหมือนเดิม นะ อันเนี้ยเรียกว่า เป็นความรักที่บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ ทรงมีปัญญาเห็นแจ้งในสัจธรรม จนเห็นความจริงของโลกว่าไม่มีอะไรที่จะยึดมั่นถือมั่นได้และไม่มีอะไรที่จะยึดเป็นตัวกูของกูได้ ความคิดแบบนี้การเห็นความจริงแบบนี้ทำให้พระองค์เนี่ย ละตัวตนนี่พูดแบบแบบภาษาชาวบ้านนะคือว่าปล่อยวางจากความยึดในตัวตนเพราะรู้ว่าไม่มีอะไรที่จะยึดเป็นตัวตนได้ก็ปล่อย เมื่อปล่อยเนี่ย ก็ไม่มีความเห็นแก่ตัวอีกต่อไป ไม่มีความสำคัญมั่นหมายว่า ว่ากูหรือฉันด้วยซ้ำ เมื่อไม่มีความเห็นแก่ตัวเนี่ยจิตใจก็จะแผ่กว้าง เมตตาหรือกรุณาแบบนี้เนี่ยนะ มันจึงเกิดขึ้นได้ เฉพาะกับ พระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้า นะ เป็นเมตตาที่ไม่มีขอบเขต นะ ไม่มีประมาณ แต่ไม่ใช่เกิดจากการคิดเอาเองแต่เกิดจากการที่ได้มีปัญญาเห็นแจ้งในสัจธรรม เพราะฉะนั้นเมตตา กับ ปัญญาเนี่ย ในพุทธศาสนาจึงมาด้วยกัน นะ องคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่เราพุทธคุณจะมีสอง คือกรุณาคุณและปัญญาคุณ ปัญญาคุณมาก่อนแล้วกรุณาคุณตามมานะ บางทีก็ แยกเป็นสามคือวิสุทธิคุณ นะ วิสุทธิคุณเนี่ยเน้นที่ศีลของพระองค์ศีลที่บริสุทธิ์ ส่วนกรุณาคุณเนี่ย เป็นผลจากการที่ทำสมาธิ เป็นคุณภาพของจิต คุณภาพของจิตเรียกว่าสมาธิ นะ งดงามแผ่กว้าง และจิตมีคุณภาพได้ จนถึงขั้นมีกรุณาไร้ขอบเขตมีเมตตาไม่ไร้ประมาณเนี่ยเพราะว่า มีปัญญา นะ คราวนี้เนี่ย ชาวพุทธของเราเนี่ยนะหน้าที่ของเราคือว่าเราพยายามพัฒนาพัฒนาตน จนกระทั่งความรักของเราเป็นความรักที่บริสุทธิ์ นะเป็นความรักที่ไม่ได้ เจาะจงเฉพาะใคร ไม่ใช่เจาะจงเฉพาะกับลูก กับพ่อแม่ แต่ว่า แผ่กว้าง และ ความกรุณาแบบนี้เนี่ยมันทำให้จิตใจสงบเย็นไม่มีความโกรธไม่มีความอาฆาตพยาบาทนะ และทำให้โลกเนี่ยเจริญงดงาม